แล้วก็หวนหืนขนาดนั้น
私の活躍を見ていてくださいね。
นี่แน่
懺悔なさい。奪せ。
โอ้โหเอาไป นี่ ว้าว ทำไมต้องเสพอย่างนี้สิ เอาไป ไปให้พ้นเลย
まあ、そんなに褒めないでよ。
อย่างที่คิดเอาไว้บอกเองนะ
さあ、かかってきなさい。
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม GumballTH กันมาอีกเช่นเคยกันนะครับผมโอเควันนี้เรากันในเกม Konosuba Fantastic Day ใน EP ที่ 5 นะครับผมเอาล่ะนี่คือบทที่ 2 ตอนใน part ที่ 2 นะครับผมเป็นไปได้แล้วครับก็ part ที่แล้วที่ไม่ได้ แล้วก็จะลงแพ้ไปนิดหนึ่งแหละก็ชนะกว่าเดิมแล้วอีก 2-3 เท่านะ ก็ไม่มีอะไรจะลงแบบนี้ไปได้เลยนะครับก็ไม่ได้ทำแบบหายไปได้เป็นเดือนเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวจะมาลองเล่นแบบนี้อีกซ้ำเดียวก็พอ
このスバ。
เอาละ โอเค
俺の名は佐藤一馬だ。
เอาละ โจมตีนี่ไงนี่ไง
とくと味わうがいい。
นี่ไง โอ้โห เอาโดนโดนโดน และที่แน่นอนครับอ่ะฮะ แล้วไม่รู้ซะว่าจะขนาดไหนกันเชียว
まあ、そんなに褒めないでよ。
โอเคทีนี้นะครับ
通りすがりの大魔。
โอเคเพิ่มฟูพลังนะ โอ โอเค เว้ย
もう大丈夫よ。
ฟื้นฟูมาอีกรอบหนึ่ง
いい気になるなよ。
โอเค
この一撃
นี่แน่ออกไปเลย
食らう。
เว้ย ต้องเซฟอยู่ให้ได้เลย โอเคไปอีกรอบแล้วก่อนสุดท้ายนะ
冒険は始まったばかりだ。みんな用意はいいな。
นี่ไง ขวานระเบิด ตูมฮ่าฮ่า โอ้โห
あとは頼みました。
yes เจอเปล่า โอเคชนะ
配給のパンをもらわなくちゃ。
เอาล่ะ ต่อไปก่อน โอเค กด next ไป โอเค
このスバ。
เอาล่ะทีนี้ อย่างนี้นี่เองเลยนะครับ
水晶属性のスキルを持つメンバーをパーティーに編成してバトルに挑みましょう。
นี่ โอเค ไม่มีอะไรจะทำอ่ะ ที่ เดี๋ยวกดผิด
キャラエピソードとこのスバストーリー。
โอ้ยกดผิดไออะ อะไรกันครับ
メンバー育成でレベル、スキルレベル、限界突破を鍛えましょう。
เอาละไหนดูซิก็ โอเค อย่างงี้วะ โอ้โหไม่ได้เลย โอเค กดอัปเกรดไป
来てます来てます。
โอเคอีกรอบหนึ่ง
来てます来てます。
เอาละทีนี้
我に力を。
โอเคกันนี้ครับพอละ
キャラ交流で絆を深めると能力と必殺スキルがレベルアップするのよ。
เอาละทีนี้นะครับที่ก็ไม่มีอะไรจะทำ
討伐イベントが開催中です。参加して特別な報酬を獲得しましょう。メインクエストを進めて
แล้วก็ไม่ได้เรื่องแรกๆแล้วอะ
ストーリーを進めましょう。
แล้วก็ตอนกี่โมงอะก็แค่ บ่ายสอง 2 นาทีแล้ว
メインクエストでは装備品の素材が手に入ります。
ก็มีอะไรวะแบบนี้ละ แล้วก็
クラウンを3つ取得すると
เจ็บไปนิดนึงแหละ
スキップチケットが使えるようになりますよ。
โอเคได้เราจะมาต่อเล่น
水晶属性のスキルを持つメンバーをパーティーに編成してバトルに挑みましょう。
ก่อน chapter 2 11 เอาล่ะทีนี้นะครับ เราจะมาเล่นต่อแบบนี้จริงๆนะ แล้วจะมาเป็นแบบนี้แล้วก็สมมุติก็อย่างที่เห็น
このスバ。
แล้วก็หวนหืนขนาดนั้น
私の活躍を見ていてくださいね。
นี่แน่
懺悔なさい。奪せ。
ว้าวเอาไป นี่ ว้าว ทำไมต้องเสพอย่างนี้สิ เอาไป ไปให้พ้นเลย
もそんなに褒めないでよ。
อย่างที่คิดเอาไว้บอกเองนะ
さあ、かかってきなさい。
ฟื้นฟูละฮะ เอาไป
そりゃ、この一撃、
นี่เนี่ย
食らうがいい。
เอาไป เย้ยเอาวะ
耐えてくれ。
ยังเอาจริงๆเลย
はあ、えい。
เนี่ย โอ้โห ตีมันจะช็อตไปนิดนึงแล้ว
我が力、
โอ้โหโดนช็อตอีกแล้วโอ้โห
思い帰ったらしましまで交代です。
โอเค ไปอีกตารอบหนึ่ง
みんなガブラー。
ตาย โอ้ย เอามันก็รอบแบบนี้แล้ว โอเค แค่นี้จบแล้วก่อนนั้นนะ
身動き一つ取れません。
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว yes นี่
私が女神だって分かってくれた？
โอเคเสร็จเรียบร้อยฮะ เจอไอ้นี้หรือเปล่า โอเคมันมาพอดีเป๊ะๆแล้วสัก5 นาทีแบบนี้หนึ่งนะ
Konosuba。
โอเคไหนดูซิ โอ้
水晶属性のスキルを持つメンバーをパーティーに編成して
ไปเลือกทีมก่อน
バトルに挑みましょう。
แล้วจะมารู
キャラ交流で絆を深めると
อยู่แบบนี้แล้ว
能力と必殺スキルがレベルアップするのよ。
โอเค เอาล่ะทีนี้นั่นแล้ว โอเคอัปเกรด
おお、来てます来てます。
yes เอาละ
メンバー育成でレベル、スキルレベル、限界突破を鍛えましょう。
เวล 23 โอเค โอเค12 12แล้วนั้นก็พอเลย
討伐イベントが開催中です。参加して特別な報酬を獲得しましょう。
เอาไว้ในนี่หรือเปล่า
クラウンを3つ取得するとスキップチケットが使えるようになりますよ。
แล้วที่เห็นไปบอกตรงๆซะ
各章のノーマルクエストをすべてクリアでハードクエストが解放されます。
แล้วที่ไม่เห็นบอกจริงๆอาจจะ
メインクエストでは装備品の素材が手に入ります。
แบบนี้แหละ
水晶属性のスキルを持つメンバーをパーティーに編成してバトルに挑みましょう。
เอาละนะครับก็ มีแบบนี้จริงๆเลยนะครับโอเคแบบนี้ก็รอบแบบสุดท้ายแล้วก็พอเลย แต่ไม่รู้สับแพ้อีกเลยแค่ไหนก็ไม่มีอะไรยะ
Konosuba。
เอาล่ะมาอีกเลย
俺の名は佐藤和馬だ。
これで終わりよ。
นี่มันแข็งแกร่งกว่าปกติ ว้าเฮ้ยโดนช็อตอีกเลย
耐えてくれ。
นี่
我が力
ไง ช็อตอีก
思い知れ。
俺の攻撃を食らいやがれ。
นี่ไงเอาบอกจริง
俺たちの冒険は
โอเคมา
始まったばかりだ。
ใน รอบสองแล้ว
ほーい。
นี่ไง อะจุยโอ้โห เอาไป คือให้หมดเลยซะ
俺の攻撃を食らいやがれ。
この一撃
โอเค
食らうがいい。
เอาละทีนี้ไม่มีอะไรแล้วคนดูนะ
俺たちの冒険は始まったばかり。帰ったらゆっくり休むぞ。
อ่ะ ฟื้นฟู
準備できたわ。
โอเค
早くなんとかしないと。目に物見せてやる。
นี่ไงอะเด
我が究極の破壊魔法。
โดนมันซะ yes
あとは頼みましたね。
เอาล่ะก็เรียบร้อยเย้
どうもどうも、
โอเค
それそれでは。
เสร็จ จะมีพลังเนี้ยนะเปล่า เอาล่ะนะครับโอเค
Konosuba。
ได้โปรลองมาหรือยังล่ะ เสร็จหรือยัง
水晶属性のスキルを持つメンバーをパーティーに編成してバトルに挑みましょう。
53เหรอ ในดูซิว่าในดู playlist มีหรือเปล่า ในดู
メインクエストを進めて
เคยมีหลาย
ストーリーを進めましょう。
เจอเปล่า อ๋อ ก็บอกคิดไปเองโอ้โห
メインクエストでは装備品の素材が手に入ります。
อะไรในดูกดทีมก่อนเลยดีกว่านะ ก็บอกคิดไปเองแล้วก็ มันมี 16 โอ้โห
キャラ交流で絆を深めると能力と必殺スキルがレベルアップするのよ。
เอาละกดไปอีกรอบเลยเท่านั้นเอาลืม โอเคอัปเกรดเลย
おお、来てます来てます。
อ่าฮะ
さて、
เรื่องไม่ได้จำไม่ได้แลกเท่านั้น
一息つきましょう。
เอา
パーティー編成でメインとサブに同じキャラを入れればボーナスが発生するみたい。
โอ้ยไม่มีจะทางแบบนี้เลยโอ้โห
討伐イベントが開催中です。参加して特別な報酬を獲得しましょう。
เจอไอ้นี่นี่นะ
クラウンを3つ取得するとスキップチケットが使えるようになりますよ。
ก็ไม่มี
各章のノーマルクエストをすべてクリアでハードクエストが解放されます。
ก็ไม่เห็นจริง
メインクエストを進めてストーリーを進めましょう。
เอาละทีนี้ก็ อะไรขนาดนั้น
推奨属性のスキルを持つメンバーをパーティーに編成してバトルに挑みましょう。
โอเคก็ไม่เป็นไรเลยนะครับโอเควันนี้ก็ผมก็ขอจบคลิปอีกครั้งเดียวอีกแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกด Subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็เจอกัน บทที่2ต่อภาค3ใน EP ที่6อีกแล้วนะครับเจอกันสวัสดีอีกเช่นเคยเลยนะครับบ๊ายบาย